ก็องเต้ยังไม่โอเคนะครับสำหรับสัญญาใหม่ที่สิงห์ยื่นมาให้แค่2+1 ปีเท่านั้น เอ็นโกโล ก็องเต้นะครับกองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยแสดงความไม่พอใจชัดเจนกับข้อเสนอที่เชลซีมอบให้ใหม่นะครับเนื่องจากตนเองนะครับต้องการสัญญาที่มีระยะเวลามากขึ้น The Atlantic นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยออกมารายงานว่าก็องเต้ไม่ยินดีที่จะรับสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดอย่างเชลซีที่มีอายุสัญญาระยะเวลา 2 ปีจนถึงปี 2024 และมีเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มเติมไปอีก 1 ปีที่อาจจะสิ้นสุดหลังฤดูกาลจบปี 2024/25 ตามรายงานข่าวนะครับรายงานว่าการเจรจาระหว่างเชลซีกับตัวแทนของก็องเต้เนี่ยเริ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ต้องหยุดชะงักลงหลังจากโรมัน อุบราโมวิชนะครับเจ้าของคนเก่าของเชลซีประสบปัญหาส่วนตัว และต้องมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของคนใหม่ที่นำโดยทอดด์ โบลี่ซึ่งตอนนี้เนี่ยรับตำแหน่งประธานสโมสรพ่วงกับผู้อำนวยการกีฬาชั่วคราวด้วยการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่นะครับจึงไม่มีความเพิ่มเติมใดๆแต่ก็องเต้เองนะครับยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าต้องการข้อเสนอที่มีอายุมากกว่า2+1 ปีมิฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะปล่อยตัวเองหมดสัญญาเมื่อถึงกลางปีหน้า โดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยักษ์ใหญ่แห่งยุโรปจับตามองอยู่แล้วสำหรับก็องเต้นะครับเรื่องอายุนี้ก็ขึ้นหลัก3ไปแล้วถ้ามองว่าเป็นปัญหาก็ไม่น่าใช่สำหรับเชลซีนะครับเนื่องจากนะครับเชลซีเนี่ยเพิ่งเซ็นสัญญา4 ปีกับคาริดู คูลิบารีนะครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเซเนกัล ทั้งที่นะครับเจ้าตัวเองมีอายุ 31 ปีเท่ากับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้เลย เดี๋ยวเรามารอตามต่อพร้อมกันนะครับว่าเชลซีเนี่ยจะเซ็นสัญญามากกว่านี้ไหม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับฟังผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ